จัดอันดับสัตว์ประหลาดที่ดีไซน์ได้เท่ที่สุดในโลก โอ้โห เรียกได้ว่ามันต้องเจอสัตว์ประหลาดที่เท่ที่สุดแน่ๆ อันดับที่ 10 แอลออนการ์ด แอลออนการ์ด เป็นสัตว์ประหลาดที่เรียกว่าดีไซน์และเท่ที่สุด เนื่องจากขามันนั้นไม่มีการสลับแบบแอลออนธรรมดา ขามันนั้นอยู่ข้างหน้า ไอ้ขาหลังมันอยู่ข้างหลัง เออ แล้วก็มีขนนกออกมาดิ โอ้โห อย่างเท่เลยครับ แล้วก็ตัวที่ 9 ได้แก่เจ้ากระต่าย ไม่ใช่กระต่ายดิ มันเป็นปลาอมรณะ ปลาโลนะตัวนี้ดีไซน์ได้เท่มากนะครับ โอ้โห ดูดิ ด้วยความสวยงามของมันนะครับ หมากูเห่าเป็นเหี้ยอะไรวะ เออ ช่างแม่งเถอะ ฟังเสียงผมก็พอนะครับ ดีไซน์อย่างเท่ โอ้โห ไม่น่าจะเชื่อ น่ากินขาน่าดูเลยเนี่ย เคยโผล่มาในฮาล์ฟไลฟ์ที่ 2 ครับ โผล่มาเป็นแป๊บๆ เกือบจะกัดกอร์ดอนอะไอ้เหี้ย เออ คิดดูดิ อันดับที่ 8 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 นั่นก็คือเทนทาเคิล เทนทาเคิลนะครับ เป็นสัตว์ประหลาดที่ลึกลับในมิติเซนนะครับ ซึ่งเรียกว่าดีไซน์นั้นก็อย่างเท่นะครับ เท่ตรงไหนวะ ก็ไม่รู้ครับ ก็มันเท่อยู่นะ เออ นะครับ ดีไซน์ก็ชวนให้แบบ อื้อหือ คุ้นๆ เหมือนดูในเว็บพอร์นอะไรสักอย่างนี่แหละ อย่าไปคิดลึกนะครับ อันดับที่ 7 เกิร์กเวิร์มอะไรสักอย่างครับ ตัวสีเขียวแบบนี้เป็นเทนทาเคิลหรือเปล่า ไม่ใช่แล้วครับ มึงอย่า ไม่ใช่เทนทาเคิลนะครับ ตัวสีเขียวแบบนี้ มันคือเกิร์กเวิร์มหรือเปล่า กูอ่านถูกไหมเนี่ย ดีไซน์อย่างเท่ ดูตัวใหญ่เขียวเอออะไรแม่ง นี่คิดเนาะ ถ้าเกิดขี่ได้นิ้วขี่ไปแล้ว ขี่ไปแล้วนะเนี่ย อื้อหือ เอเลี่ยนทรงปัญญาแบบตัวใหญ่นะครับ เรียกว่าดีไซน์อย่างเท่นะครับ เป็นภาครีเมค โอ้โห อย่างเท่กว่าเดิมนะครับ ก็ไม่แน่ว่าอาจ ก็เลยว่ามีตาเลเซอร์ด้วย โอ้โห มันจะเท่ไปไหนวะเนี่ย นะครับ โผล่มาแบบ โผล่มาในภาค เอ้ย ไม่ใช่ภาค 2 ดิ ภาครีเมคของภาค 1 โผล่มาวิ่งไล่กอร์ดอน ไอ้เหี้ย อย่างเท่เลยอะ อันดับที่ 6 สไตรเดอร์ สไตรเดอร์ แต่พี่ สไตรเดอร์มันเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ ผมจะบอกให้ มันเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่สัตว์ประ เอ้ย ไม่ใช่หุ่นยนต์ไอ้เหี้ย มันเป็นสัตว์ประหลาด แต่แค่มันกึ่งหุ่นยนต์กึ่งนี่เฉยๆ ไอ้สัตว์ โอ้ย น้อง ไอ้เหี้ยนี่ สไตรเดอร์ดีไซน์อย่างเท่ สามขา ทำให้ผมนึกถึง War of the World นะครับ ก็เรียกว่าดีไซน์ก็เท่แบบในแบบของมันนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ นั่นคือได้แก่ฮันเตอร์ โอ้โห ฮันเตอร์นะครับ เป็นสัตว์ประหลาดที่ผมคิดว่าเท่ที่สุด แล้วก็ดูน่าเกรงขามมากเลย เพราะว่าดีไซน์มันเหมือนเจ้าสไตรเดอร์สามขาจอมทะลุทะลวง อันนี้จอมพุ่งชนนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าน่าจะเท่อยู่หรอกนะ โอ้โห ฟาสซอมบี้นะครับ เป็น เอ้ย ลืมพูดอันดับอ่ะ อันดับที่ 4 ฟาสซอมบี้ ฟาสซอมบี้นะครับ ได้รับบทเป็นน้องชายใน Fast The Fast นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นสัตว์ประหลาดที่ เอ้ย เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเท่ที่สุด แล้วก็วิ่งไวที่สุด กูอยากลองเป็นตัวนี้บ้างนะ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้กูฆ่าคนไปได้เยอะแล้วไอ้เหี้ย ด้วยความที่เท่ของมันนั้นก็เรียกได้ว่ากระดูกแม่งก็โผล่ว่า ดีไซน์อย่างเท่ อย่าบอกนะใครนะครับ อันดับที่ 3 นั่นคือเอเลี่ยนแกร็บนะครับ เอเลี่ยนแกร็บ จอมนักเลงหัวหมุน โอ้โห จอมนักเลงหัวหมุนนี่เหรอสัตว์ เออ เมื่อกี้ได้พูดอันดับมา อันดับที่ 3 มา อันดับที่ 3 ใช่ไหม อันดับที่ 3 เออ ใช่ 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 สาม ไม่ก็สี่แหละ สาม อันดับที่ 3 เออ เป็นเอเลี่ยนที่เรียกว่าดีไซน์อย่างเท่ เรียกว่าเฟี้ยวฟ้าวกระหล่อกระดิ่งมากเลยครับ ถ้าเกิดคุณเจอตัวนี้นะ ขอลายเซ็นได้เลย ลายเซ็นอะไร ลายเซ็นต่อยนะครับ อันดับที่ 2 ได้แก่ เจ้าเอเลี่ยนจอมนักเลงนะครับ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลย สีฟ้าด้วย มันชื่อคนหนึ่งนะครับ อย่าไปพูดถึงครับ เป็นสัตว์ประหลาดที่เรียกว่า น่าจะแข็งแกร่งแน่สุดนะครับ ดีไซน์อย่างเท่ โอ้โห ดูสิครับ นะ ก็ไปต่ออันดับที่สุดท้าย อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 1 ได้แก่ มิสเตอร์จี เดี๋ยว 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 เอาหมด เอ้ย เอ้ย คน เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้น้องเวร มึงเอาบทอะไรให้กูอ่านเนี่ย เอาพี่ ผมขอโทษ คนละบทเฉยๆ ไอ้เหี้ย มึงกลับ มึงเอาบทมาให้กูอ่านเลยนะ เดี๋ยวช่องนี้ด่ากูเหี้ย เดี๋ยวเขาว่ากูเป็นสัตว์ประหลาดอีกเหี้ย เอาขอโทษพี่ ผมคิดว่าช่องนี้ก็ดู เขาก็ดูเท่อยู่นะ เท่ เท่อะไร ก็ผมชอบดูช่องเนี้ยประจำเลย เฮ้ย มึงอะไรของมึงเนี่ย ไปไปไป ไอ้น้องใหม่เอ้ย ทำงานก็ไม่ได้เรื่อง ขอโทษทีนะครับ โอเค ไปสัตว์ประหลาดต่อครับ ไม่ต้องสนใจหน้าปกแบบนี้นะครับ ไป อันดับที่ 1 เนอร์ฮิวแลนด์ แลนด์ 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 สัตว์ประหลาดคล้ายๆทารกเด็กที่เรียกว่ามาจากดาว ดาวเหี้ยอะไรสักอย่าง จำไม่ได้แล้ว เป็นสัตว์ประหลาดที่เรียกว่าดูนะครับน่าเกรงขามมากครับให้แล้วก็เออน่าแล้วก็นมมันเยี่ยวเยี่ยวเอ้ยเยี่ยวเหี้ยอะไรเหนียวด้วยเออนะครับ หมดแล้วนะครับสัตว์ประหลาดที่เรียกว่า น่าเกรงขามที่สุดใน Half-Life นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่คิดเห็นกับอันดับที่ผมกล่าวมานะครับ ก็ ไม่รู้ครับก็จัดเอาเองนะครับเพราะกูจัดไม่เป็นนะครับมีสัตว์ประหลาดไหนเท่เลย ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปแล้วเว้ย